สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่พลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PK Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่พลอยมาเปิดคลิปคนเดียว เพราะว่าพี่พลอยนะคะ ได้ไปฉีดวัคซีนเอ้ยงงมันคนละเรื่องกันเลยเนาะได้มาเปิดคลิปคนเดียวเพราะว่าพี่พลอยอะคิดแผนการออกแล้วว่าพี่พลอยจะแกล้งอะไรพี่ไนท์และที่หายไปอ่ะเพราะว่าเราสองคนได้ไปฉีดวัคซีนมานะคะแล้วก็ไข้แดกเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ตัดต่อคือแบบ นอนเป็นผักเลยพี่ไนท์ก็จะแบบว่าปวดตัวแต่ดีนะจะเราจะเหมือนจะสลับสลับเวลาไนท์มันจะชอบปวดตัวตอนเช้า ส่วนพี่พลอยจะชอบปวดตัวตอนกลางคืน สลับกันดูแล พอแบบเวลาฟ้ามืดแล้วพี่พลอยจะเริ่มแล้วปวดตัว แบบตัวร้อนไข้เริ่มมาแล้วอะไรเงี้ยพี่ไนท์ก็จะต้องมาดูแลพี่แม่กินนี่หมูโตมิโตมิโตติงโตทุนีโต ไม่ไม่ซึ้งเลย พอกูร้องได้ไม่ซึ้งเลย ใครคิดถึงพี่พลอยขี้เรี่ยราดบ้าง น้องๆขอมาเยอะมากๆเลย ก็คือพี่พลอยนะคะ ยังไงนะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่จำว่าพี่พลอยขี้เรี่ยราดนะคะ คือมันไม่น่าภูมิใจเลยเอาจริง เออ แต่เมื่อ แต่ในเมื่อเราได้ฉายานี้มาแล้ว เราไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเข้าใจป่ะมันมาเพราะว่าเป็นเรา ในตัวตนของเรา ขี้เรี่ยราดพี่พลอยกลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่พลอยจะมาขี้อะไร ไม่บอกก่อนจะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ แล้ววันนี้นะคะพลอยต้องขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์หลักของเราเลยนะคะ ก็คือ แอท เอ จี แปด แปด เอ็กซ์ นะคะ ใครนะคะที่สายเล่นเกมนะคะพลอยแนะนำเลยที่นี่เลยทุกคนนะคะต้องตามพลอยมานะพลอยบอกเลยนะว่าพลอยแนะนำที่นี่จริงๆนะคะ มีเกมให้เลือกเล่นทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะแจ็คพอตเขาแตกง่ายมากๆ ส่วนมากนะคะเขาแจกยุทธใหม่ๆ ใครที่ยังไม่เคยเล่นที่นี่นะคะพลอยแนะนำเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครนะที่สมัครเติมเครดิตนะคะ แจกไปเลยอีกหนึ่งเท่า อย่างเช่นนะคะ ทุกคนสมัคร สามร้อย ได้รับฟรีไปอีกหนึ่งเท่าก็คือ ได้รับกลับไป หกร้อย เลยนะทุกคน คืออีกเท่านึงนะมันคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้เครดิตหนึ่งเท่ายังไม่พอนะคะ แถมยังได้เข้ากลุ่มนะคะ สุ่มแจกรางวัลอีกมากมายเลย ที่นี่เลยนะคะ แถม service แบบ วี ไอ พี คือแบบคุ้มมาก อยากจะเข้ากลุ่มนี้ง่ายมากๆ แค่ add ไลน์เลยค่ะ แอท เอ จี แปด แปด เอส ค่ะ มี service แบบ วี ไอ พี ด้วยนะคะ มีไลฟ์นำเล่นนะคะ แจกเครดิตฟรีทุกวันเลยนะ ได้ยินไม่ผิดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีแจกเงินรางวัลทุกสิ้นเดือน ห้าหมื่น บาททุกคน แจกทุกสิ้นเดือนเลยนะคะ แล้วใครนะคะที่อยากสมัครนะคะ เปิด user วันนี้เพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีสาวสวยนะคะ ให้คุยคอยแก้เหงา ไม่มีเหงาไม่มีเบื่อแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ add ไลน์ไปได้เลย แอท เอ จี แปด แปด เอส ค่ะ พี่พลอยไปทำอะไร เจียวไข่ให้น้องๆหรือเปล่า เปล่านะคะ วันนี้นะคะ พี่พลอยจะมาย้อมสีผมให้พี่ไนท์ด้วยขี้ค่ะ ทุกคนจะได้ยินไม่ผิด คลี่ แต่ว่าพี่พลอยอ่ะจะใช้ขี้ปลอม แต่เป็นแต่เอาขี้จริงอ่ะมาใส่ด้วย ก็คือขี้จริงปะวะ เออ เซลล์ปัญญาอ่อนกูทำงานอีกแล้ว ก็คือ นั่นแหละ เราจะผสมขี้ปลอมให้มันเป็นน้ำก่อน แล้วพลอยอ่ะจะเอาขี้ขี้ใส่เข้าไปแค่ก้อนเดียว เม็ดกระสุนอ่ะใส่ก้อนเดียว เพื่อที่ว่ามันมีกลิ่นนะน้องๆ ก็คือใช้ขี้จริงนั่นแหละค่ะเล็งหัวพี่ไนท์ไปเลย พี่พลอยขอทำอุปกรณ์ก่อน ขี้ของพี่พลอยอ่ะพร้อมแล้ว แล้วก็ใช้ตัวดีตัวเดิม ไม่ใช่สปอนเซอร์ปิดก่อน แต่เราก็ใช้ขี้จริงๆด้วยนะน้องๆ มันอันนี้ใช้แค่แบบนิดเดียว ให้มันแบบเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพี่พลอยก็จะเอาขี้จริงใส่ลงไป เพราะว่ามันจะได้มีกลิ่น เพราะไม่งั้นแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่เห็นมีกลิ่นขี้เลย มึงเล่น มึงแกล้งกูอีกแล้วเหรอ นี่ก็ นี่ก็แกล้งแหละ กูก็พูดไปเรื่อยเนาะ งงไหม พี่พลอยยังงงเลยแล้วเดี๋ยวพี่พลอยก็จะเอาขี้จริงใส่นะน้องๆ เดี๋ยวพี่พลอยเรียกนายก่อน พี่พลอยก็จะเอาขี้จริงใส่นะคะน้องๆ คือจะแต่งกลิ่นให้มันแบบเหม็น น้องๆว่ามันจะโกรธพี่พลอยไหม พี่พลอยว่าขี้โดนหัวใครใครไม่โกรธวะ โอ้โห พี่พลอยทำเพื่อน้องๆขนาดนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้พี่พลอยด้วยนะ นี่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 เดี๋ยวไปใส่ขี้จริงก่อนนะครับ พี่พลอยจะแอบตั้งกล้องไว้ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้จะมีหมาด้วยนะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ จะมีน้องหมาอยู่บนนี้นะคะ เพราะว่าเราเอาน้องหมามาด้วยจะได้เนียนๆ มันมันคงแบบไม่รู้หรอก เพราะหมามันจะ เสียงเขาจะดัง หายใจนี่เสียงหายใจ หมาอีกตัวแล้ว เฮม อ้าว
เออ
กำลังจะเรียกพอดีเลย
พร้อมยังอ่ะ
จะย้อมผมเนี่ย แต่กูซื้อแค่สีน้ำตาลมาให้นะ
เอ้า ทำไมได้สีน้ำตาลอ่ะ
มึงจะย้อมสีอะไร
มันสีอะไรก็ได้ ตรงนี้เหรอ
เนี่ยผสมแล้วมันเป็นสีน้ำตาล อะไร
เปล่า แล้วถุงคลุมอ่ะ
เดี๋ยวดิกำลังทำให้เนี่ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเจาะแล้วอ่ะ
หายใจไม่ออก ถามจริง
โอ้
นี่ชุดคลุมปะเนี่ย นี่มันถุงขยะเนี่ย
โห
เฮ้ยลูก แม่เอาถุงขยะให้พ่อใส่วะลูก
เออ
นั่งลูกอยู่ข้างบนกันเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ อืม
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวา
ผม ผมยาวหมดแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวย้อมเสร็จอาจจะอยากตัดผม
ไอ้รู้สึกตัวเหมือนขยะมากเลยตอนเนี้ย
เหรอ
อืม
กินเหมือนเหรอหรือไง
แล้ว ถุงขยะ มันจะไม่เลอะเนี่ยเป็นรูเลยเนี่ย
ไม่เลอะมันอยู่ข้างหน้ามันจะเลอะได้ไงกูไม่ได้เทราดหน้ามึงนะ
ข้างหน้าก็อร่อย
เออ
ไม่กินน้ำยาแปลกๆว่ะ
ฮะ
ไม่กินน้ำยาแปลก
แปลกไงอ่ะ แสบหัวไหม
ๆ
หรอ
ไม่แสบเลย
เดี๋ยวมันก็กัดหัว
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
น้ำยาสีน้ำตาล
เอาก็มึงย้อมสีน้ำตาล
เฮ้ยมันหยดอ่ะ เฮ้ย
อะไร
เลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
ย้อมผมมันจะไม่เลอะได้จังไดอะ
ทำไมกลิ่นแปลกๆวะ
แปลกไงวะ
มันตัวตัว ไม่กลิ่นน้ำยาจริงเหรอ
จริง โอ้จะหงายท้องโอ้ยเกือบพกแล้วกู ฮะ เป็นอะไร
ถามจริง
ฮะ
อย่าทำหกใส่หัวเด้อ
เออไม่หก
เฮ้ยมันหกลงคอแล้วเนี่ยไม่มีกิฟต์มาหนีบให้หรอ
มึงก็จับสิร้านนี้ไม่มีกิ๊บหนีบให้
โอ้โห พลอยบัลเลอร์
ฮะ
ไม่ใช่พลอยบาร์เบอร์นะพลอยบัลเลอร์
นมเหรอ มึงก็บอกเปล่าเหอะหน้าสิ
<laughs>
เห็นหัวมึงนึกถึงหัวพ่อเลยวะ
ทำไมวะ หัวล้านเหรอ
มึงว่าพ่อกูเหรอ ไม่ขอกูไม่พอมึงยังจะว่าพ่อกูอีก
พ่อไม่มีผมนะ แล้วยังมีผมอยู่นะ
เออมีผมมีผมก็ต้องย้อมผม
ไม่ใช่แล้วพวกกลิ่นแปลกๆแล้ว ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่แล้วแม่ มันนี่อะไรอ่ะ
เหม็น
เหม็น แม่มันเป็นขี้ปะเนี่ย หืม เอาจริง แม่ มันคือขี้ใช่ไหม ฮะ
มัน คือน้ำยาย้อมผม
ไม่ใช่อะแต่มันเป็นกลิ่นแบบตุ่ๆอย่างเงี้ย
มันคือน้ำยาย้อมผมจริงๆ
ไม่เป็นไร
ผสมขี้ผสมขี้
โอ้ยเฮีย
โคตรเหม็นอ่ะ นี่เราใส่ไปแค่ นิดเดียวเนี่ย เอ้ย
จะไปล้าง
ไปล้างอะไรนู่นน้องๆเอาของมาว่าพี่พลอยแกล้งพี่ไหน
มันเกินไปไหมเนี่ย
เกินไปอะไร
โอ้ขี้มายอมผมด้วยนะ
มันไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
ไม่ได้ให้กินสักหน่อย
กูจะไปล้าง กูจะไปล้าง
ปิดคลิปกันก่อน
กูไม่ปิด
ปิดก่อน
มึงปิดเองเลย
ปิดคลิปด้วยกันก่อน
มึง มึงปิดเอง
เร็วเร็ว
มึง
เร็วเร็วเอาเดี๋ยวหกนะ
กูจะไปล้าง
ปิดคลิปด้วยกันก่อน
มันเปียก
เร็วเร็ว
มันเลอะหมดแล
งั้นเอาไปเก็บ้ด้วย
ว
เร็วงั้นเอาไปเก็บด้วยเดี๋ยวปิดคลิปเอง
มันเหม็นมึ
ก็หยิบไปกินแล้ว
ง
เอาดิไม่งั้นกูก็จับอยู่เนี่ย
ถอดเสื้อให้มึงเลยก็ได้
เดี๋ยวเอ้ามึงจะโชว์ใช่ไหมได้สิเดี๋ยวกู เซ็กซี่บ้างเลย
กูจะไปล้าง
ก็นี่เอานี่ไปเก็บไงเดี๋ยวจะปิดคลิปให้
เออไปเก็บแล้วปล่อย
<laughs> มันเรียกกูถอยเลยเหรอวะ
ปล่อย
อ๋อ แล้ววันนี้นะคะแผนการของพี่พลอยนะคะก็สำเร็จ พี่พลอยขี้เรี่ยราดกลับมาแล้วครับน้องๆ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ จึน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 พี่พลอยขี้เรี่ยราดนะครับ